เอ็นจอยอะเบิล
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการของเรา เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า การเลือกสีดอกกุหลาบ สามารถบอกเล่าความรู้สึกของเราได้มากกว่าที่คิด สีไหนของดอกกุหลาบที่สื่อถึงความรักที่จริงใจ หรือสีใดที่เหมาะสำหรับการแสดงความขอบคุณและความห่วงใย วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับความหมายลึกซึ้งของสีดอกกุหลาบแต่ละสี ที่สามารถช่วยให้การแสดงออกถึงความรักของคุณ มีความหมายมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นกันด้วยดอกกุหลาบสีแดง ดอกกุหลาบสีแดงถือเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่จริงใจและลึกซึ้ง เป็นสีที่นิยมมากที่สุดในการแสดงความรักต่อคู่รัก โดยเฉพาะในวันวาเลนไทน์ที่มีการมอบกุหลาบแดงให้แก่กันเพื่อแสดงถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และความรักที่เต็มไปด้วยความหลงใหล ความรักแบบดอกกุหลาบสีแดงมักจะสื่อถึงความรักที่ร้อนแรง และมีความหมายลึกซึ้ง ดังนั้นการมอบดอกกุหลาบสีแดงให้กันจะเหมาะสมที่สุดในโอกาสที่ต้องการแสดงความรักที่จริงใจและยั่งยืนค่ะ ถัดมาเป็นดอกกุหลาบสีขาว ดอกกุหลาบสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความรักที่บริสุทธิ์ การมอบดอกกุหลาบสีขาวสามารถแสดงถึงความรักที่ไร้เงื่อนไข การเคารพซึ่งกันและกัน และความจริงใจ โดยในบางครั้งดอกกุหลาบสีขาวยังสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ เช่นในงานแต่งงานหรือโอกาสที่ต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์และมีความคาดหวังในอนาคต นอกจากนี้ดอกกุหลาบสีขาวยังสามารถสื่อถึงความอ่อนโยนและความสงบเงียบได้อีกด้วย ดังนั้นดอกกุหลาบสีขาวจึงเหมาะที่จะให้ในโอกาสที่ต้องการแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผู้รับต้องการการสนับสนุนและความอบอุ่นใจ ดอกกุหลาบสีชมพู ดอกกุหลาบสีชมพูสื่อถึงความรักที่อ่อนหวาน ความเคารพ และการยอมรับในตัวตนของอีกฝ่าย สีชมพูเป็นสีที่มักจะใช้ในการแสดงความรักในรูปแบบที่ไม่หนักหน่วง หรือร้อนแรงไม่เหมือนกับสีแดง แต่ก็ยังมีความหมายที่ลึกซึ้งไม่แพ้กันค่ะ การให้ดอกกุหลาบสีชมพูอาจหมายถึงความรู้สึกที่อบอุ่น และค่อยๆเติบโตไปอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ดอกกุหลาบสีชมพูยังสามารถแสดงถึงความขอบคุณและการขอโทษได้เช่นกัน เมื่อเราต้องการแสดงความรู้สึกขอบคุณหรือขอโทษอย่างจริงใจ การมอบดอกกุหลาบสีชมพูจะช่วยส่งผ่านความรู้สึกที่อบอุ่นและไม่รุนแรงจนเกินไปได้ค่ะ ถัดมาเป็นดอกกุหลาบสีเหลือง ดอกกุหลาบสีเหลืองมักมีความหมายเกี่ยวกับมิตรภาพและความสุข เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่และความอบอุ่น เมื่อให้ดอกกุหลาบสีเหลืองแก่ใครสักคน มักจะสื่อถึงความรักในรูปแบบของมิตรภาพ ความห่วงใย และความเต็มใจที่จะให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน ดอกกุหลาบสีเหลืองยังสามารถหมายถึงความอิจฉาหรือความหึงหวงได้ในบางกรณี แต่โดยส่วนใหญ่แล้วสีเหลืองมักจะเป็นสีแห่งความสุข ความสดใส และการเฉลิมฉลอง ในบางวัฒนธรรม การให้กุหลาบสีเหลืองอาจแสดงถึงการยินดีและขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับผู้รับ ดอกกุหลาบสีส้ม ดอกกุหลาบสีส้มแสดงถึงความหลงใหลและความตื่นเต้น มักจะใช้ในการแสดงความรู้สึกที่มีความกระตือรือร้นและเต็มไปด้วยพลัง สีส้มเป็นสีที่มีความหมายเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ และความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ หากคุณต้องการแสดงถึงความรักที่เต็มไปด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น สีส้มจะเป็นตัวเลือกที่ดี นอกจากนี้ ดอกกุหลาบสีส้มยังสื่อถึงความขอบคุณที่ลึกซึ้งได้เช่นเดียวกัน ดอกกุหลาบสีฟ้า ดอกกุหลาบสีฟ้าถือเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความฝัน สีฟ้าเป็นสีที่มักจะแสดงถึงสิ่งที่หายาก การให้ดอกกุหลาบสีฟ้ามักแสดงถึงความปรารถนาที่จะทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรือการแสดงความรักที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน ในบางครั้งดอกกุหลาบสีฟ้ายังแสดงถึงความเชื่อมั่นในตัวบุคคล หรือเป็นการบอกให้รู้ว่าเรามีความหวังในอนาคตที่กำลังจะมาถึง ปิดท้ายกันด้วยดอกกุหลาบสีม่วง ดอกกุหลาบสีม่วงสื่อถึงความสง่างาม ความลึกลับ และความหรูหรา มักจะใช้เพื่อแสดงถึงความประทับใจแรกพบ หรือความรักที่หลงใหลในทันที สีม่วงเป็นสีที่มีความเชื่อมโยงกับความฝัน ความลึกลับ และความเป็นศิลปะ ดังนั้นการมอบกุหลาบสีม่วง จึงมักสื่อถึงความประทับใจ หรือความรักที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และเต็มไปด้วยความหลงใหล เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความหมายของดอกกุหลาบ บอกเลยว่าการเลือกดอกกุหลาบสีต่างๆ เพื่อมอบให้แก่ใครสักคนนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเลือกดอกไม้ที่สวยงาม แต่เป็นการส่งผ่านความรู้สึกและความหมายที่ต้องการสื่อออกไปผ่านสีสันของดอกไม้ สีของดอกกุหลาบแต่ละสีไม่เพียงแต่บอกถึงความรักในรูปแบบต่างๆ แต่ยังแสดงถึงความรู้สึกอื่นๆ เช่นความเคารพ ความขอโทษ หรือความขอบคุณได้ด้วย ดังนั้นการรู้จักและเข้าใจความหมายของดอกกุหลาบแต่ละสี จะช่วยให้การมอบดอกกุหลาบเป็นการแสดงความรู้สึกที่มีความหมาย และมีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ